สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 6 นะคะ 6 เมษายน 2566 ตอนนี้เราจะมาย้ายน้องกระรอกใส่กรงใหม่กันนะแม่เนาะ จ้า <laughs> เอา พูดอะไรบ้างดีคะ
ไม่พูด
อะไม่พูด <laughs> นี่คือกรงใหม่ของน้องกระรอกออฟซื้อมาให้ ประมาณ 250 ค่ะ ขอบคุณออฟมากนะที่ซื้อมาให้น้อง น้องกระรอกจะได้ย้ายกรงใหม่นะคะ น้องอยู่ในนี้ ดึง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  น้องอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวจะมาย้ายนะคะ แม่ เดี๋ยวแม่ดูเนาะ <laughs> ย้ายกระรอก <laughs> ถ่ายกรงถ่ายกรงตั้งขึ้นตรงๆนี่มาเอาตรงๆอุ้ย <laughs> สองมือก็ได้แม่จับสองมือลองก้นอันนี้ หันมาตรงก่อน เดี๋ยวย้ายน้องนะ ย้ายน้องไปอยู่กรงใหม่เนาะเห็นหมอนไหม
บ้านไหนบ้านใหม่
เห็นหมอนปะ ย้ายน้องให้อยู่กลางๆวันนี้มีตากล้องพิเศษคือคุณแม่
มันออกมาจากกะลาละ
คุณแม่มีตากล้องพิเศษไอ้เนี่ยกระโดดดิ้งดังดิ้งดัง เห็นเปล่าเห็นหมอนปะเห็นหมอนปะ
เห็น
เห็นหน้านะโอเค เดี๋ยวจะย้ายน้อง มาอยู่กรงนี้ เราจะต้องมีเทคนิคดีๆ เพราะว่าเดี๋ยวน้องโดดหนี น้องย้ายบ้านย้ายบ้าน น้องย้าย <laughs> อยู่ใกล้ใกล้กันไปเปล่า เห็นไหมเห็นหมดปะเห็นกรงนี้ด้วยปะ เห็นปะ <laughs> ตากล้องคนใหม่ <laughs> ตากล้องคนใหม่
ตากล้อง
เดี๋ยวเปิดน้องออกก่อน ถุงเงินน้องชื่อถุงเงินนะ ถุงเงินย้ายบ้านนะ ย้ายบ้านนะถุงเงิน น้องอยู่ในนี้เอาแม่ถ่ายอะไรอ่ะ <laughs> แม่ไม่ได้จะเจ็บป่ะ ย้ายถุงเงินย้ายถุงเงิน ถุงเงินย้ายบ้านนะลูก ย้ายบ้านนะครับ ย้ายบ้านนะคะ ถุงเงินย้ายบ้านนะ ถุงเงินย้ายบ้านนะ อ่ะ อุ้ยลำบากมาก
จับได้ยัง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาแม่ อุ้ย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  อุ้ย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 น้องกระโดดน้องกระโดด เดี๋ยวนะแม่ อยู่ไหนเนี่ย
นี่
น้อง เดี๋ยว เอ้ยกี่นาทีแล้วอะ
ไม่รู้
3 นาทีแล้ว เดี๋ยวก่อนนะคะคุณแม่ น้องจับไม่ได้เดี๋ยวน้องโดดหนี
เอาปล่อย
เอามา เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะ
นั่นก่อน เอาแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน
ฮะ เดี๋ยว
เดี๋ยวย้ายมาก่อน
น้องยังอยู่ในกรงอยู่เดี๋ยวก็ย้ายน้องออกมาแล้วค่อยถ่ายนะ
จ้ะ
ขอบคุณค่ะคุณแม่เป็นตากล้องคนใหม่ให้เอ้ยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ